ได้เบิ่งข่าวกันบ่คะพี่น้อง ที่มีการให้ยกเลิกการส่งฌาปนกิจ ตกใจเด้ค่ะ เพราะเจ้าของก็อยู่ในการส่งมาตลอดจั่งซี้แหมค่ะ บัดทีนี้คำถามคือ อันที่ส่งมาแล้วเนี่ย แล้วมายกเลิก มายกเลิก คือบ่ให้มีการส่ง ก็คือยกเลิกการทำนี่แหละ บ่ให้เฮ็ด มีคำสั่งนี่ คำสั่งนี่มันเป็นคำสั่งจากหน่วยงานของที่เฮาเฮ็ดฌาปนกิจเด้ค่ะ คำสั่งจากทางภาครัฐเนาะ คำถามก็คือ อันที่ส่งมาสิได้คืนบ่ บ่ได้คืนเด้ค่ะ พี่น้อง เขาจะเอาเงินไสมาคืนเฮา ก็ในเมื่อ เอาจั่งซี้ จั่งว่ามีศพนาย ก ตาย ในศพนาย ก ตายเกิดขึ้น คนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้จำนวน เอาจัก 200 จัก 100 คนเนี่ย ทุกคนก็ต้องจ่ายเงินคนละ 2,000 สมมุติเอาคนละ 2,000 เพื่อที่จะมาช่วยค่าทำศพของนาย ก แล้ว ณ มื้อนี้ประกาศให้ยุติ ให้ยกเลิกการจ่ายฌาปนกิจ ไอ้คนที่ 199 คนน่ะ ทางสมาคมเขาสิเอาเงินไสมาจ่าย มันบ่มีการตายเกิดขึ้น มันก็บ่มีการจ่ายแม่นบ่ค่ะ ถามว่านี่ล่ะ ทางเขาเจ้าก็เลยบอกว่า มันจะเป็นผลเสีย แล้วก็มองว่ามันไม่ใช่เงินออม แล้วก็มองว่าประชาชนเนี่ยจะถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วมันก็ไม่คุ้ม มันไม่คุ้มในสิ่งที่เราจ่ายไป จนกว่าสิฮอดมื้อตายเนี่ย เพราะจ่ายไปหลายกว่า ผัดเวลาได้มาได้หน่อยกว่า เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เงินออมนะคะ มันเป็นการเงินเหมือนกับช่วยกันทำบุญนั่นล่ะค่ะทุกคน เว้าแบบภาษาชาวบ้าน ทุกคนที่เขาฌาปนกิจ หลายคนทุกคนฟังแล้วสิเข้าใจว่า นั่นล่ะ คันมีคนตายเขาก็จะมีหนังสือมา เก็บเงินฌาปนกิจ ศพละเท่านี้เท่านี้ จำนวนกี่ศพกี่ศพ เราก็ต้องไปจ่ายที่สมาคมเนาะค่ะ ก็เลยมองว่าเหมือนกับว่าซุมพี่น้องเฮานี่ ซุมเฮาชาวบ้านตาสีตาสา ซุมพี่น้องเฮานี่ จะถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็มันไม่คุ้มค่า เพราะว่ามันไม่ใช่เงินออมเลยทุกคน มันไม่ใช่เงินเฮาไปกองไว้เด้ ไม่ใช่เงินเราไปกองไว้ ทุกคนพอจะเข้าใจอยู่เนาะค่ะ แล้วที่สำคัญคำถามคือ มันเสียความรู้สึกเด้ค่ะ เสียดายแล้วก็เสียใจอย่างสุด อย่างแฮงเลยล่ะค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาที่เขาเจ้าแบบว่าเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน ว่า ถ้ากูตายไปแล้วนี่ อย่างน้อยๆ มันก็จะมีเงินมาเผามาจี่กูเนาะ นี่คือความสิ่งเดียวสิ่งสุดท้าย ฟางเส้นสุดท้ายของซุมพี่น้อง ซุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นคิดแบบนั้น ซึ่งเพิ่นคิดแบบนั้นก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดค่ะ เพราะเพิ่นวางรากฐาน เพิ่นวางอนาคตไว้ว่าจั่งซี้ เออ กูตายไป ลูกกูกับหลานกูกับลูกกูหลานกูก็มีเงินฌาปนกิจ มาเผามากีกู อย่างน้อยก็บ่เป็นหนี้เป็นสิน แต่ในเมื่อวันนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ ทุกคนจะทำยังไงต่อ ทุกคนจะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเงินที่จ่ายไปจะได้คืนไหม ต้องเฮ็ดใจใหญ่ๆ ใจโตๆ ไว้เด้อละค่ะ คิดว่ายังไงก็ไม่ได้คืน ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าได้ยินข่าวแล้วก็เห็นข่าวนี้ออกมาในวันนี้นะคะ